สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ซีจะชวนทำกระเพาะปลาน้ำแดง สูตรนี้เป็นสูตรจัดเต็มนะคะ เครื่องแน่น รสชาติอร่อยกลมกล่อม สามารถทำกินทำขายได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยนะคะ
ขั้นตอนแรกเรามาทำน้ำซุปกันก่อนค่ะ ส่วนผสมตัวแรกเลยก็คือโครงไก่ เนื้ออกไก่ ปีกไก่บน หัวไชเท้า แล้วก็สามเกลอประกอบไปด้วยกระเทียมจีน รากผักชี แล้วก็พริกไทยดำชนิดเม็ด สามตัวนี้ให้บุบพอแตกนะคะ ตั้งหม้อต้มน้ำใส่น้ำเปล่าลงไปสี่ลิตร แล้วก็เปิดแก๊สใช้ไฟแรงในช่วงแรกนะคะ ไม่ต้องรอให้น้ำเดือดค่ะ ใส่โครงไก่ลงไปได้เลย พร้อมด้วยเนื้ออกไก่ค่ะ และปีกไก่บน ตามด้วยสามเกลอ รอให้น้ำเดือดค่ะ พอน้ำเดือดจะเห็นว่ามีฟองลอยขึ้นมาให้เพื่อนๆตักทิ้งให้หมดเลยนะคะ น้ำซุปจะได้ใสค่ะ พอช้อนฟองออกแล้วก็ให้ปรับไฟลดลงค่ะ จากไฟแรงให้ปรับเป็นไฟอ่อน จากนั้นก็ใส่หัวไชเท้าตัวนี้นะคะ ลงไปค่ะ ปิดฝาแล้วก็เคี่ยวด้วยไฟอ่อนไปประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ พอผ่านไปครึ่งทางหรือว่าประมาณ สามสิบ นาที ให้เพื่อนๆตักเนื้ออกไก่แล้วก็ปีกไก่บนออกมาก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะพักให้เย็นสนิท จากนั้นนำอกไก่มาฉีกเป็นเส้นๆสำหรับไว้ใส่ในกระเพาะปลากันนะคะ ส่วนน้ำซุปก็ปิดฝาเคี่ยวต่อให้ครบหนึ่งชั่วโมงเลยค่ะ ระหว่างรอน้ำซุปเราก็มาเตรียมกระเพาะปลากันค่ะ แม่ซีซื้อมาจากตลาดสดนะคะ ลักษณะก็จะกรอบๆแข็งๆแบบนี้ เราต้องแช่น้ำให้นิ่มก่อน พอนิ่มแล้วก็ตัดให้มีขนาดพอดีคำค่ะ ทีนี้กระเพาะปลาที่ได้มาส่วนใหญ่แล้วจะอมน้ำมัน ฉะนั้นจะต้องนำไปต้มน้ำเพื่อไล่น้ำมันก่อนค่ะ ต้มน้ำให้เดือดนะคะ ใช้น้ำประมาณสองลิตรค่ะ จากนั้นก็ใส่น้ำส้มสายชูไปหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำส้มจะช่วยลดกลิ่นหืนของกระเพาะปลาได้ค่ะ ตามด้วยกระเพาะปลาที่เราหั่นไว้เลย กดให้จมนะคะ เราจะต้มไปประมาณ สิบ นาทีค่ะ ผ่านไป สิบ นาทีจะเห็นว่ามีน้ำมันลอยขึ้นมาเต็มเลยค่ะ ปิดแก๊สได้เลยนะคะ แล้วก็ยกลงเทน้ำทิ้ง ล้างน้ำให้สะอาดสักประมาณ สองถึงสาม รอบ แล้วบีบให้แห้งเลยค่ะ พอเตรียมทุกอย่างเสร็จน้ำซุปก็ได้ที่พอดีค่ะ หอมมากๆ ชิมดูนะคะ อืม หอมแล้วก็กลมกล่อมค่ะ เดี๋ยวเราจะกรองน้ำซุปใส่อีกหม้อหนึ่งนะคะ เพื่อจะทำกระเพาะปลากันค่ะ มาดูส่วนผสมทั้งหมดของกระเพาะปลากันก่อนค่ะว่ามีอะไรบ้าง ตัวแรกก็จะเป็นเลือดไก่หนึ่งก้อน หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ จากนั้นนำไปลวกในน้ำเดือดสักประมาณ ห้า นาที ยกลงมาเทน้ำทิ้งล้างให้สะอาดแล้วก็แช่ไว้ในน้ำแบบนี้ค่ะ กระเพาะปลาที่เราทำไว้ เห็ดหอมหั่นเป็นชิ้นบางๆ แม่ซีใช้เป็นเห็ดหอมสด ใครจะใช้เป็นเห็ดหอมแห้งก็ได้ค่ะ หน่อไม้ต้มสุกหั่นเส้น ผักชีสำหรับโรยหน้า ไข่นกกระทาต้มสุก ปีกไก่บน แล้วก็อกไก่ฉีกเส้นที่เราทำไว้ค่ะในส่วนของเครื่องปรุงก็จะมีซอสปรุงรสฝาเขียว เกลือป่น น้ำตาลมะพร้าวหรือว่าน้ำตาลปี๊บก็ได้ เหล้าจีน ตัวนี้ช่วยเพิ่มความหอมนะคะ ใครหาไม่ได้สามารถตัดออกได้ค่ะ ซีอิ๊วดำ แล้วก็สุดท้าย แป้งเท้ายายม่อม หรือว่าแป้งมันฮ่องกงก็ได้ค่ะ ตัวนี้นะคะ คุณสมบัติของเขาก็คือจะช่วยทำให้ซุปมีความใสข้นไม่คืนตัวง่ายค่ะ เปิดแก๊สใช้ไฟกลางค่อนแรงในช่วงแรกค่ะ แล้วก็ใส่เห็ดหอมตามลงไปเลย รอให้น้ำเดือดนะคะ พอน้ำซุปเดือดพล่านเราก็ใส่เครื่องปรุงทุกอย่างลงไปเลยค่ะ น้ำตาลนะคะ เกลือป่น ซอสฝาเขียว ซีอิ๊วดำ คนให้เข้ากันค่ะ พอทุกอย่างละลายดีก็ชิมรสก่อนได้เลยค่ะ อืม สำหรับแม่ซีรสชาตินี้โอเคเลยค่ะ เค็มนำหวานตามนะคะ แต่ถ้าใครชิมแล้วรู้สึกว่าขาดรสชาติไหนไปสามารถปรุงเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ใส่เหล้าจีนลงไป คนให้เข้ากันนิดนึง แล้วก็ใส่กระเพาะปลาค่ะ ตามด้วยหน่อไม้ต้ม เดี๋ยวรอให้น้ำซุปเดือดสักครู่นะคะ แล้วก็ค่อยเติมเลือดลงไปค่ะ พอเดือดแล้วก็ใส่เลือดค่ะ เลือดตัวนี้เราต้มสุกแล้วนะ แล้วแม่ซีก็จะใส่ไข่ต้มแล้วก็อกไก่ฉีกนะคะ ใครจะไม่ใส่ตอนนี้ก็ได้นะคะ ใส่ในชามตกแต่งหน้าทีเดียวได้ หรือแบ่งใส่ครึ่งหนึ่งเหมือนแม่ซีก็ได้ค่ะ อย่างละครึ่งนะคะ คนให้เข้ากันอีกที เบามือนะคะ เดี๋ยวเลือดแล้วก็ไข่นกเนี่ยมันจะเละได้ ชิมรสอีกรอบได้เลยค่ะ อืม อร่อยมากค่ะ พอได้รสชาติที่ชอบแม่ซีก็จะใส่แป้งเพื่อทำให้น้ำซุปมันข้นนะคะสำหรับอัตราส่วนทั้งหมดแม่ซีพิมพ์ไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปแล้ว เพื่อนๆสามารถคลิกเข้าไปอ่านกันได้ค่ะ ก่อนจะใส่แป้งก็เบาแก๊สให้เป็นไฟอ่อนค่ะ จากนั้นค่อยๆเทแป้งมาเป็นสาย มือหนึ่งก็คอยคนไปด้วยค่ะ ให้ได้ความข้นตามชอบเลยนะคะ คนมาสักพักหนึ่งน้ำซุปก็เริ่มข้นแล้วค่ะ ความข้นที่ได้ประมาณนี้นะคะ ถ้าใครชอบข้นมากกว่านี้สามารถเพิ่มแป้งได้เลยค่ะ ส่วนของแม่ซีเนี่ยระดับนี้กำลังโอเค ปิดแก๊สค่ะ จัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ ตักใส่ชามมาร้อนๆเลยนะคะ ก่อนทานก็โรยพริกไทยป่นค่ะ ตามด้วยผักชี เท่านี้ก็พร้อมทานแล้วค่ะ เวลาจะทานนะคะ เหยาะจิ๊กโชหรือว่าซอสเปรี้ยวเข้าไปนิดนึง จะช่วยเพิ่มรสชาติให้กับกระเพาะปลาของเราค่ะ ลองไปทำทานกันนะคะ รับรองว่าอร่อยรสชาติเข้มข้นกลมกล่อมมากๆเลยค่ะ และสำหรับคลิปนี้แม่ซีก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ซีในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ